อี มาครับ ใบนี้ยังหล่อวัยรุ่นชอบนะฮะ นะครับใบนี้ยังหล่อร้านอยู่กรุงเทพนะฮะ เอ่อชัก ตั้งโกดังใหม่เออดอนตูมครับโกดังใหม่อยู่ดอนตูมนะฮะอยู่ซอยเอ่อสนามแข่งรถไทยแลนด์นะฮะ ไทยแลนด์เซอร์กิตเนาะ อยู่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตนะฮะโกดังใหม่นะฮะ ตูดนิ่มมาก
นิ่ม
นิ่มหรือเหลว
นิ่ม แข็งอยู่นะ
อะไรครับ มาครับ เอ่อใบนี้นะครับเป็นแปดนิ้วคู่นะฮะ ใบนี้เป็นแปดนิ้วคู่นะ รับทำแบบซื้ออะไรไหมครับ แบบว่า อ๋อไม่ได้รับครับไม่ได้รับครับ เอ็ม เอ็ม วาย นะต้องขอประทานอภัยนะครับเออทำไมถึงไม่รับแค่ทำขายก็ยังทำไม่ทันแล้วครับเออทำขายของตัวเองก็ทำไม่ทันแล้วนะฮะงานตามสั่งไม่ได้รับนะฮะเออมีช่างเก่งๆในประเทศไทยเยอะเลยนะครับ อ่ะนะครับเอาสิบสองแบนพาสใส่มิกแล้วดังจนทวิตเตอร์ขาดเลยมือหนักไปหน่อยเอากดสั่งซื้อได้เลยนะพี่นนท์เนี่ยแหละสิ่งที่พี่เอกพยายามพยายามบอกเพื่อนๆนะฮะเวลาเวลาไม่หล่นนะไม่ไม่ไม่หล่นนะอะไรหล่นพวกนี้นะระวังตรงนั้นให้ดีๆนะครับ ใกล้บ้านผมเลย
The place
จะได้อยู่ใกล้กันเนาะ
long time to call you today. Lost in eleven Chinese to the hotel again.
ตัวในฝันเลยโคตรสวยอ่ะดูดิ เนี่ยสวยมากเลย
I like to tell you, come to me. Life without you seems like a street. And all I can tell you how I feel. Are we somewhere? Miss you where I've been.
I'll be back to love you again.
เอ่อตะกร้าห้ากับสิบสามแตกต่างกันยังไงสิบห้าสิบตะกร้าห้านะครับตะกร้าห้านะครับตะกร้าห้าก็จะเป็นดอกโครงหล่อธรรมดาเนาะเป็นดอกโครงหล่อธรรมดานะอ่ะนะครับเดี๋ยวผมตอบคำถามนี้ก่อนฮะนี่คือดอกของตะกร้าห้านะครับ เอ่อ นี่คือดอกของตะกร้าสิบสามนะฮะ เนาะ นะจะเป็นแม่เหล็กนีโอเนาะ อันนี้ตะกร้าห้าอันนี้ตะกร้าสิบสามนะครับ นะครับตะกร้าห้ากับตะกร้าสิบสามเนาะแล้วก็บอร์ดนะฮะบอร์ดจะแรงกว่าด้วยนะครับบอร์ดตะกร้า ตะกร้าห้าเนี่ยนะเออตะกร้าสิบสามเนี่ยนะครับบอร์ดตะกร้าสิบสามจะเป็นพันสองร้อยวัตต์นะครับบอร์ดตะกร้าห้าหกร้อยวัตต์แล้วก็แบตนะฮะตะกร้าห้าหกลูก ตะกร้าสิบสามสิบสองลูกครับนะฮะคือของขึ้นไปเท่าตัวเลยนะฮะของ option ของเยอะมากนะครับ ของ full option มากนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวพี่เอกเปิดเพลงไทยอีกหนึ่งเพลงเนาะ เบสแรงจัดครับเลยโดนข้างบ้านร้องเรียนใช่ใช่พี่เอกกำลังจะย้ายแล้วนะ ใครชนะครับพี่เอกคิดว่ามันเป็นงานบุญครับเป็นงานโชว์ไม่ได้ไปแข่งครับพี่บัณฑิตสวัสดี อ่ะนะครับ จัดตาตามนี้เลย ค่ะสวยดีนะครับ อ่ะนะครับตักโอเคนะฮะตอบแล้ว มีเบสตัวไหนที่เป็นแม่เหล็กนีโอบ้างตะกร้าสิบสามครับ กล้องกระพือรออยู่ครับ มาเป็นลูกเลยนะครับผมรออยู่แต่ยังไม่ถึงปกแดงนะฮะน่ากลัวจะรอขนส่งใช่ไหม อ่ะนะครับโอเคนะฮะใกล้บ้านผมเลยโอเคมาเดี๋ยวมาเปิดเพลงไทย
ฝืนทรมาน แต่กำลังฝังใจผูกพัน คอยย้ำเตือน
โอเคครับเดี๋ยวไปไปใบถัดไปเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวขอเป็นไปใบถัดไปเนาะอ่ะนะครับมานะครับเอ่อฝันใจมหาชนมาแล้วครับ